สวัสดีครับ การมีโรคระบาด 2 ปีที่ผ่านมาก็ได้รับผลกระทบกันทุกประเทศ โดยส่วนตัวแอดมินคิดว่ามันไม่ใช่การระบาดตามธรรมชาติ พอสถานการณ์นี้เริ่มผ่อนคลาย ผลงานของโรคระบาดไม่เพียงพอนะครับ ที่จะไปสั่นคลอนประเทศเศรษฐกิจใหญ่ได้ ก็เลยสำทับด้วยสงครามยูเครน แอดมินก็ยังมองว่ามันไม่ใช่สงครามตามธรรมชาติ มันดูไม่สมเหตุสมผลนี่หลายเรื่อง แต่มันก็เกิดขึ้นไปแล้วนะครับ ผลพวงจากสงครามจากการคว่ำบาตรรัสเซีย สิ่งที่แอดมินเห็นคือมีการตีข่าว การระส่ำระสายของยุโรปและก็สหรัฐอเมริกา ทั้งเงินเฟ้ออาหารแพงพลังงาน ประหนึ่งว่าจะขาดใจตายคาตีนของรัสเซียในไม่ช้า อันนี้กลับกันนะครับ รัสเซียไม่ได้รับผลกระทบเลยแข็งแกร่งค้ำฟ้า แน่นอนว่ามันผิดธรรมชาติ จริงๆสถานการณ์โรคระบาดหนักกว่าสงครามยูเครนนี่ซะอีก แต่ว่าแน่นอนแล้วครับ การคว่ำบาตรรัสเซียส่งผล แต่มันจะถึงขั้นล้มเศรษฐกิจของยุโรปกับสหรัฐอเมริกาได้ มันก็คงไม่ถึงขั้นนั้น พูดได้นะครับ ยุโรปจะหนาวตาย ไม่มีอาหารกิน พังพินาศทุกอย่าง อันนี้มันก็เหมือนมหาเศรษฐี การที่จะเสียเงินซื้ออาหารแพงขึ้นนิดหน่อยก็พร้อมจ่าย จากเดิมอาหารกล่องละ 40 ถ้ามันจะขึ้นเป็นกล่องละ 50-60 จะเป็นไรไป และต้องมีคนหามาขายให้กับเศรษฐีนี่อยู่ดี เพราะว่ามันเป็นโอกาสของคนขายนะครับ ภาพที่เราเห็นคนยุโรปนี่ผ่าฟืนใช้ฟืน อันนี้เป็นเรื่องปกตินี่อยู่แล้ว โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบท สวีเดน ฟินแลนด์ นอร์เวย์ อันนี้เป็นเรื่องปกติ สวิส เยอรมัน ออสเตรีย อันนี้ก็มี ไม่ได้หมายความว่าทุกประเทศในยุโรปต้องกลับไปตัดฟืนกันแล้วขนาดนั้น และทุกๆปีเนี่ยจะมีคนยุโรปนี่หนาวตาย ส่วนมากแล้วเป็นคนไร้บ้าน มีอาการป่วยหรือว่าเมา ช่วยตัวเองนี่ไม่ได้ รัสเซียนี่เตรียมทำข่าวได้เลยในเรื่องนี้มีอยู่แล้ว แล้วก็เอามาลงข่าวเลยครับ เห็นไหมเห็นไหมคนยุโรปนี่หนาวตาย เพราะว่าคว่ำบาตรรัสเซีย ส่วนเรื่องใกล้ตัวเรานะครับ ก็คือเงินเฟ้อในประเทศเพื่อนบ้านอาการหนัก ขาดแคลนเงินตราต่างประเทศที่จะเอาไปซื้อน้ำมัน อันนี้ต้องอธิบายว่าน้ำมันมีขายในตลาด แต่ว่าไม่มีเงินเอาไปซื้อ มันเลยทำให้ขาดแคลน เพราะว่าน้ำมันที่ขายในอาเซียนเนี่ยไม่ได้เอามาจากรัสเซียนะครับ การที่ค่าเงินอ่อนค่าก็มาจากปัจจัยหลายอย่าง ความน่าเชื่อถืออันนี้เป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศ หนี้ต่างประเทศ หนี้สาธารณะ มันไม่ใช่ว่าเงินตัวเองอ่อนค่า แล้วก็มาโทษว่าประเทศอื่นนี่เอาเปรียบ มันเป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์ภาพรวม แข็งแรงเฟ้อน้อย ไม่แข็งแรงเฟ้อใหญ่ ยูเครนเองก็เงินเฟ้ออยู่ในภาวะสงครามแต่ก็ไม่มีข่าวการขาดแคลนอาหารหรือว่าขาดแคลนน้ำมันจะมีปัญหาเฉพาะที่ที่มีการสู้รบและรัสเซียก็เปิดทะเลส่งข้าวสาลีไปช่วยแอฟริกาเพราะฉะนั้นยุโรปยังไม่วิกฤตเรื่องอาหารแต่ว่าราคาแพงขึ้นตามกลไกตลาดโลกก็เท่านั้นตัวเลขทางเศรษฐกิจพวกนี้เอามาชี้วัดความเป็นความตายไม่ได้ซะทีเดียวนะครับอยู่ที่โครงสร้างการบริหารด้วยแม้แต่รัสเซียที่โดนคว่ำบาตรโน่นนี่นั่นแต่เป็นเฉพาะบางอย่างก็เพื่อกดดันไม่ได้คว่ำบาตรในทุกอย่างโดยเฉพาะกับยักษ์ใหญ่อย่างเยอรมันการที่เยอรมันคบค้ากับรัสเซียมันมีที่มาที่ไปนะครับหลายๆคนเนี่ยมองว่าเยอรมันก็คือต้นเหตุของสงครามยูเครนเพราะอะไรล่ะครับ เท้าความเพื่อความเข้าใจนะครับหลังสงครามโลกครั้งที่2เยอรมันแพ้สภาพยับเยินอพยพได้อพยพอพยพไม่ได้ต้องไปทำไร่ทำนาไม่ว่าจะเป็นพ่อค้านายธนาคารศาสตราจารย์ด็อกเตอร์โปรแกรมเมอร์หรือว่านักกีฬาและต้องรออาหารที่สหรัฐอเมริกานี่เอามาแจกนี่คือเยอรมันตะวันตกส่วนเยอรมันตะวันออกโซเวียตก็ดูแลไปทำไร่ทำนานี่เหมือนกันและด้วยสภาพไม่น่าจะกลับมาได้นะครับจุดเปลี่ยนคือสหรัฐอเมริกามีโครงการช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจต่อเยอรมันตะวันตกและด้วยพื้นฐานด้านอุตสาหกรรมของเยอรมันนี่ดีอยู่แล้วเยอรมันเริ่มกลับมาถ้าแอดมินจำไม่ผิดโครงการนี้เรียกว่าโครงการมาเชลเยอรมันเศรษฐกิจดีขึ้นจากการช่วยเหลือของสหรัฐอเมริกาแน่นอนว่าถูกควบคุมทางการทหารและก็อาวุธเหมือนกับญี่ปุ่นนั่นแหละครับก็เพื่อไม่ให้แข็งแรงแล้วไปก่อเรื่องนี้อีกกลับเป็นเรื่องดีของเยอรมันพัฒนาอุตสาหกรรมค้าขายอย่างเดียวลักษณะเหมือนกับญี่ปุ่นอีกนั่นแหละครับไม่ต้องพะวงเรื่องความมั่นคงพัฒนาอย่างเดียวก็เจริญกลับมาได้เร็วหลังจากที่โซเวียตล่มรวมเยอรมันตะวันตกกับเยอรมันตะวันออกยิ่งไปได้เร็วนะครับจากคนแพ้หมดตัวเนี่ยกลับมาเป็นที่หนึ่งในยุโรปรวยกว่าอังกฤษกับฝรั่งเศสที่รวมกันซะอีกแน่นอนว่าเยอรมันถูกจำกัดเรื่องอาวุธอยู่ก็ไม่พอใจเพราะว่าความมั่นคงของประเทศนี่มีน้อยมากต่อมายุโรปใช้สกุลเงินยูโรนะครับก็มีสมาชิกนี่หลายประเทศกระป๊อกกระแป๊กแน่นอนว่าเยอรมันต้องเป็นพี่ใหญ่เพราะว่ารวยสุดเยอรมันต้องมาปกครองประเทศสมาชิกที่บริหารห่วยด้วยการให้กู้เงินนี้มากมายแล้วครับก็เพื่อไม่ให้เศรษฐกิจนี้มันพังเพราะว่าจะไปกระทบกับค่าเงินของยูโรกู้ไปก็ไม่เคยคืนยกหนี้ให้ครั้งแล้วครั้งเล่าเยอรมันรับภาระนี้มากเกินไปและประเทศเหล่านี้ก็ไม่ได้แก้ไขอะไรเป็นภาระของเยอรมันต่อไป ในยุโรปนี่ก็มีหลายกลุ่มนะครับทั้ง EU ทั้ง NATO ที่เยอรมันเนี่ยต้องคอย support ต่อให้รวยแค่ไหนก็ต้องคิดจากปัญหาต้องคอยช่วยประเทศกระป๊อกกระแป๊กอังกฤษนี่ชิ่งหนีคนแรกจากการ Brexit ออกจาก EU อังกฤษนี่ทำได้ง่ายเพราะว่าไม่ได้ใช้เงินยูโรนี่อยู่แล้วแต่ว่าเยอรมันต้องแบกรับต่อจริงๆหัวเรือใหญ่ที่คอย support นอกจากเยอรมันแล้วก็จะมีสหรัฐอเมริกานะครับที่ต้องเสียงบประมาณนี้มหาศาลกับยุโรปรวมถึง UN ด้วยอันนี้หลายคนจำได้ในตอนที่โดนัลด์ทรัมป์นี่เป็นประธานาธิบดีปี๊ดแตกเลยนะครับเมื่อเห็นงบประมาณที่สหรัฐอเมริกานี่ต้องเสียให้กับ NATO เสียให้กับ UN รวมถึงเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่น โดนัลด์ทรัมป์นี่ตัดงบหมด เรื่องอะไรต้องมาเสียมากมายอยู่คนเดียว ถอนทหารออกจากอัฟกานิสถานด้วยเปลืองเงิน แล้วก็มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเริ่มปั่นป่วนมาตั้งแต่นั้น ด้วยข้อจำกัดทางการทหารของเยอรมัน นโยบายนี้ต้องเป็นมิตรกับทุกประเทศ โดยเฉพาะกับรัสเซีย จึงมีการค้าขายกับรัสเซียนี่จำนวนมาก ต่อมา NATO มีนโยบายให้สมาชิกนี่ใช้จ่ายทางการทหารให้ถึง 2% ของ GDP นะครับ มันเป็นเงินมหาศาลสำหรับเยอรมัน เยอรมันไม่ทำไม่เพิ่มปีนเกลียวกันเล็กน้อย หลายคนนี่ไม่รู้ว่ากองทัพของเยอรมันนี่เล็กมากไม่พร้อมรบ ตัดงบประชดนี่ทุกปี ในระหว่างนั้นมีเรื่องการพิจารณารับยูเครนแล้วก็จอร์เจียเนี่ยเป็นสมาชิกของ NATO เยอรมันนี่คัดค้านนะครับ โดยแองเจล่าเมเคิลหลายคนพูดว่าถ้าวันนั้นเนี่ยเยอรมันไม่คัดค้านยูเครนนี่เป็น NATO รัสเซียคงไม่กล้าบุกยูเครนในวันนี้ เรื่องนี้เมเคิลมีการให้เหตุผลนะครับว่าสภาพของยูเครนในตอนนั้นเนี่ยไม่พร้อมในหลายอย่าง มีการคอร์รัปชันเละเทะยากจน ซึ่งดูแล้วเป็นภาระที่ NATO นี้ต้องช่วยด้วยงบประมาณนี้มหาศาล ทั้งเรื่องอาวุธแล้วก็เศรษฐกิจ และคนที่จะต้องรับเยอะสุดก็คือเยอรมนีตามระเบียบ ลำพังสมาชิก EU กู้ก็ไม่เคยได้คืน ยกหนี้ให้เสียเงินไปฟรีๆ จะมาเสียกับสมาชิกของ NATO อีก และดูแล้วยูเครนนี่มีเรื่องแน่ๆ รัสเซียไม่ยอมนะครับ NATO ต้องมาปกป้องประเทศอย่างยูเครน อันนี้เยอรมันไม่โอเคในตอนนั้น และนั่นก็คือเรื่องราวนะครับ แต่ว่าด้วยสถานการณ์นะครับ ตอนหลังมาเนี่ยสหรัฐอเมริกาผ่อนปลนเรื่องอาวุธกับเยอรมันนี่มากขึ้น เยอรมันมีข่าวกับ super hornet กับ F-35 และเยอรมันคว่ำโครงการท่อก๊าซจากรัสเซียช่วยยูเครนนี่มากขึ้น ความน่าสนใจคือเยอรมันเนี่ยจะซื้ออาวุธได้มากขึ้น แต่ว่าความน่าสนใจกว่าคือจะถึงขั้นปลดล็อกให้กับเยอรมันผลิตอาวุธได้มากขึ้นหรือเปล่า แอดมินเชื่อว่าเทคโนโลยีของเยอรมันนี่พร้อม แต่ว่าโดนล็อกไว้ อันนี้มันก็คล้ายๆกับญี่ปุ่นนั่นแหละครับ และถ้าคลายล็อกจริงๆเนี่ยเราอาจจะได้เห็นอาวุธใหม่ๆดีๆ และเราอาจจะได้เห็นอินทรีเหล็กนี่กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง